รูปปั้นหลวงปู่ เอาไว้ปิดทองหรือสักการะ เอ่อ
เข้ามาทำบุญแล้วนะคะ เราอยู่ในวัดเขาดินที่มีหลวงพ่อท้ายของเรานะคะนี่
ชื่ออะไรลูก
ชื่ออิง
น้องอิงนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับพวกเราก็อยู่กันที่ที่ไหนพี่แพน
แม่น้ำบางปะกงค่ะ
และนี่นะครับก็คือแม่น้ำบางปะกงนะครับ แม่น้ำบางปะกงนี้นะครับ เดิมมีชื่อว่าบางปังกงนะครับ เดิมเป็นหมู่บ้านประมงชายฝั่งนะครับ แม่น้ำบางปะกงนี้เป็นแม่น้ำกร่อย แถมมีกุ้งหอยปูปลาเยอะมากๆ แม่น้ำนี้นะครับ เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในภาคตะวันออกครับ จริง ๆ ประวัตินี่เยอะมากเลยนะครับผม ไว้ผมจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับผม และทุกคนเห็นตรงนั้นไหมครับ ตรงนั้นนะครับ เรียกว่าป่าจากนะครับ เดี๋ยวเรานะครับ จะพาไปตามหาป่าจากกันนะครับ แล้วก็จะพาไปดูความเป็นมาประวัติของป่าจากนะครับ และประโยชน์ที่ได้รับจากป่าจากนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปตามหาคนนะครับ ผู้รู้นะครับ ชาวบ้านนะครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมเราก็เดินทางมาถึงป่าจากแล้วนะครับผมแล้วเราก็พบเจอกับเจ้าของบ้านแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องกันดีกว่าว่าต้นจากมีที่มาไงบ้างนะครับผมสวัสดีครับหนูชื่ออะไรลูก
ชื่ออิงค่ะ
อืมน้องอิงนะครับ น้องอิงรู้ไหมว่าต้นจากเนี่ย แล้วก็ลูกจากเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้างครับ
ต้นจากเอาไปทำพวกขนมได้ แล้วก็ลูกจากเอาไปเชื่อมทำเป็นขนมหวานได้อีกรอบหนึ่งค่ะ
อ๋อโหประโยชน์เยอะมากเลยนะครับผมอ่าวันนี้พี่ขอบคุณน้องอิงนะครับ ที่ให้ความรู้พี่นะครับผมขอบคุณครับ แล้วก็ที่ต่อไปนะครับผมเราจะไปที่วัดเขาดินกันนะครับ ไปกันดีกว่าครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเขาดินเป็นที่สุดท้ายของเรานะคะนี่ ตอนนี้เราเข้ามาทำบุญแล้วนะคะ เราอยู่ในวัดเขาดินที่มีหลวงพ่อโสธรค่ะ
และด้านนี้นะครับจะเป็นที่รูปปั้นหลวงปู่ เอาไว้ปิดทองหรือสักการะ เอ่อ มีรูปหลวงปู่มากมาย
ตอนนี้นะคะเราจะพาไปขึ้นลิฟต์ขึ้นไปข้างบนเพื่อไหว้หลวงพ่อโสธรค่ะ หรือว่าใครสนใจอยากจะขึ้นบันไดก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ไดเอทค่ะ นี่ค่ะถึงลิฟต์แล้วค่ะ จะพาไปตีระฆังกันนะคะ นี่ค่ะ
นี่นะครับ เราจะมาลอดถ้ำพ่อปู่นาคา แม่ย่านาคีนะครับ
ถ้ำนาคีนาคราช ที่วัดเขาดิน เขาว่ากันว่าเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ เป็นถ้ำโบราณ ซึ่งในอดีตเล่ากันว่าเป็นที่เก็บสมบัติและยังเป็นที่เชื่อมต่อไปยังแม่น้ำบางปะกง ถ้ำนี้ได้ถูกเล็กลงและสมบัติได้ถูกคืนสู่แม่น้ำธรณี คงเหลือไว้แต่ความศักดิ์สิทธิ์และว่ากันว่าเป็นที่สถิตของพญานาค
ตอนนี้นะครับ คลิปเราก็ได้จบไปแล้วนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย